วิธีทำคลิปความเร็วปกติให้เป็นคลิปที่มีความเร็วลดลง และเป็นภาพค้างด้วยทำได้อย่างนี้ค่ะ ในที่นี้เราจะใช้แอป แคปคัท นะคะ เปิดแอป แคปคัท แล้วบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ กดเลือกคลิปที่เราต้องการแล้วกดถัดไป คลิปของเราก็จะมาอยู่ที่นี่ค่ะ แตะที่คลิปนะคะเพื่อให้กรอบการทำงานขึ้นมา แล้วแตะที่ความเร็ว เลือกความเร็วปกติ แล้วเลื่อนจุดความเร็วไปทางซ้าย เพื่อเลือกระดับความเร็วที่ต้องการ แตะเครื่องหมายถูกเพื่อยอมรับ แล้วแตะย้อนกลับนะคะ เพื่อออกจากเมนูนี้ก่อน เลื่อนเส้นการทำงานมาที่ต้นคลิปนะคะ แล้วกดเล่นคลิป เราต้องการให้คลิปของเราค้างที่จุดไหนนะคะ ก็แตะที่จุดนั้น กรอบการทำงานก็จะขึ้นมาค่ะ พร้อมกับที่คลิปก็จะหยุด จากนั้นเลื่อนเมนูไปทางซ้ายนะคะ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งพบคำว่าตรึง แตะที่ตรึงนะคะ จุดที่เราหยุดคลิปไว้ก็จะกลายเป็นภาพนิ่ง ตรงนี้เราเลือกระยะเวลาของภาพนิ่งได้นะคะ โดยใช้สองนิ้วย่นหรือขยายระยะเวลาที่ตรึงออกไป เราอยากให้คลิปของเรายาวแค่ไหนก็เลื่อนเส้นการทำงานไปที่จุดนั้น แล้วแตะที่ตัวคลิปเพื่อให้กรอบการทำงานขึ้นมา จากนั้นแตะแบ่งแยก แล้วแตะที่คลิปส่วนท้าย เลื่อนเมนูไปหาถังขยะ แล้วแตะถังขยะนะคะ เพื่อลบทิ้ง ลบบทส่งท้ายทิ้งด้วยนะคะ แล้วเลื่อนเส้นการทำงานไปที่ต้นคลิป แตะที่ระบบเสียง แล้วแตะที่เสียงนะคะ แล้วแตะเลือกเพลงโหมดต่างๆที่เราต้องการ ในที่นี้เลือกล่าเริงนะคะ แตะที่ตัวชื่อเพลงเพื่อฟังเสียงก่อนได้ค่ะ ถ้าไม่ชอบเสียงที่ฟังอยู่ก็แตะที่เสียงถัดไป
I don't care their opinion.
สมมุติชอบเสียงนี้ก็แตะบวกที่เสียงนี้ค่ะ เมื่อเส้นการทำงานอยู่ที่ส่วนท้ายของคลิปให้แตะที่แถบเสียงนะคะ แล้วแตะแบ่งแยก แตะที่แถบเสียงส่วนที่เกินมาแล้วแตะถังขยะเพื่อลบทิ้ง จากนั้นก็แตะส่งออก แล้วรอให้ระบบประมวลผลสักครู่นะคะ ระหว่างที่ระบบกำลังทำงานอยู่นี้ห้ามล็อกหน้าจอนะคะ เมื่อระบบทำงานเสร็จ ทีนี้เราก็พร้อมที่จะแชร์ไปที่ไหนก็ได้แล้วค่ะ หวังว่าจะสนุกกับการตัดต่อคลิปนะคะ